จะมาทำการซื้อว่าวเพื่อฉลองอะไรพี่อมฉลองสองหมื่น sub เดี๋ยวครั้งนี้ผมขอเป็นว่าวจุฬามีไหมครับเด็ดๆครับ
มี
ไปเราไปดูกันเลยครับตาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปครับ ไอ้นี่นะครับ ยอดนะครับยอดยอดยอดนะครับตากำลังเหนียวลงมาให้ดูนะครับไปดูว่าวนู้นครับไม่ต้องดูกูครับไปโอ้ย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 ไปแล้วครับ ไอ้จิ๋วไปแล้วครับโอ้ยโอ้ยไอ้จิ๋วไปแล้วครับโอ้ยไอ้จิ๋วไปแล้วโอ้ย ไอ้จิ๋วไปแล้วครับยักษ์กำลังอยู่ข้างบนนะครับแต่ไอ้จิ๋วกำลังตามไปนะครับ เฮ้ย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 ไม่ได้ประคองไอ้ไอ้บอลวิ่งวิ่งไอ้บอลวิ่ง ไอ้เหี้ยวิ่งบะตัน ลมแหง เฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมงโงกสตูดิโอนะครับผมวันนี้นะครับท่านผู้ชมเราอยู่กันที่บ้านคุณตา เล็กนะครับผม ผมก็รู้ละว่าเราจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเราก็จะต้องเกี่ยวกับว่าวอยู่แล้วนะครับผมอ่าเป็น signature ของช่องเราซึ่งวันนี้นะครับเรานะครับจะมาทำการซื้อว่าวเพื่อฉลองอะไรพี่อม
ฉลองสองหมื่น sub
สองหมื่น sub นะครับหลังจากที่เราได้ทำคลิปอะไรต่างๆออกมาแล้วยอดผู้ติดตามตอนนี้จริงๆมันทะลุ สามหมื่น sub แล้วแต่ว่าเราฉลองย้อนหลังเนาะ
ใช่
อี พี นี้เราจะย้อนหลังก่อนเดี๋ยว สามหมื่น sub ก็จะต้องมีอีกแต่วันนี้เอา สองหมื่น sub ก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าว่าวคุณตาเล็กนะครับมี signature อะไรบ้างที่เราจะเอามาปล่อยเพื่อฉลอง สองหมื่น sub กันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปหาคุณตาเล็กกันก่อนนะครับผมไป let's go ไปครับท่านชมตอนนี้นะครับเราจะเข้าไปกันแล้วนะครับผมคุณตาเล็กอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
โอ้
โอ้
อยู่นะครับผมโอ้ยหวีผมรอแล้วนะครับเนี่ยโอ้สวัสดีครับ
อ่าหวีผมรอเออสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับยาย
ั
สวัสดีครับโอ้ยายก็กำลังทำว่าวนะครับว่าวตัวใหม่นะ
บเออ เออ
โอ้มาพอดีเลยนะครับอันนี้ตาก็กำลังจะทำว่าวใหม่เหมือนกัน
อ่า ทำว่าใหม่
โอ้โอเคแล้วครับดีแล้วครับตา
อ่า
วันนี้เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ
เอาเอาเถอะ
อ่าสองหมื่น sub เราเอาเป็นว่าวจุฬาแล้วกันเนาะครั้งที่แล้วเราเอาเป็นสองห้องเนาะตาเนาะครั้งที่แล้วเดี๋ยวครั้งนี้ผมขอเป็นว่าวจุฬามีไหมครับเด็ดๆครับ
อ่าสองห้อง มี
ไปเราไปดูกันเลยครับตาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปครับได้ไหมครับเนี่ยมาครับอ้าวโอ้โห ตาเดินได้แล้วนะครับผม
เออเดินได้เดินได้มั่งแล้วเรา
เดินได้
รู้สึกว่าดีขึ้นเดี๋ยวนี้เออ
นะครับดีขึ้นนะครับโอ้ตาโอ้หล่อขึ้นด้วยนะครับเนี่ยย้อมผมด้วยนะ
ตัวนู้นน่ะตัวสองร้อยตัวเด็ด
ตัวสองร้อย
เออจุฬาตัวเนี้ยเด็ดเลย
ตัวนี้อะครับโอ้
อ่า อะไรไม่ได้
ตัวนี้
ไม่ได้เติมอะไรสักอย่างเลยเห็นไหมแล้ว
โอ้ยไม่มีไอ้ อันนี้ถ่วงเลยนะตะกั่วถ่วงเลยนะ
ไม่มีอะไรถ่วง เป๊ะเลยคืน
โอ้เป๊ะเลยครับอ่ามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่
เป๊ะ
โอ้ ตัวนี้สองร้อยบาทนะครับเนี่ย
ฮะ
โอ้ ใช่ไหมครับตา
อ่า
สองร้อยใช่ไหมครับอันนี้ตาลองให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ก็จะลองให้ดูดิ
เฮ้ยไปเดี๋ยวเราไปลองกันก่อนนะครับผมไปไปดูกัน ผมจะริ้วนะครับผมแต่นี่ครับทีเด็ดของเรานะครับ
ข้างล่าง
ก็คือเข็มกลัด
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ล่าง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 
ล่างเหรอครับอ๋อ ลืมไม่ได้นาน
นี่นี่นี่
เออ
ว่าว
นี่ใช่ไหม
อันนั้นมันที่ห้อย
อันนี้หูซุงอันนั้นมันเป็นที่ห้อยอันนี้หูซุงนะครับอ่าพร้อมยังครับตา
นะ
อ่ะ
ไออยู่ในหัว
เครื่อง
เดี๋ยวเราจะปล่อย
ในหัวเข็มกัด ในวางเข็มกัด
อ๋อต้องอยู่ในวางเข็มเข็มกัดเอ๊ะ ไม่รู้จักจำเลยนะตาสอนยังไงใช่ไหมโยม
อืมเราลืมกันไปแล้ว
เอานะตา ปล่อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปดูอ้าวปล่อย
อ่าปล่อยแล้วนะครับอ้าววันเดือนปีครับ
วันเดือนปีอ่าอันนี้ว่าว ว่าวจุฬา
เอาแล้วครับ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่ะ
เอาแล้วครับ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ลองนั่งดู
นี่ นี่เห็นไหมเล่า
โอ
ไม่มีว่าวตัวไหนขึ้น้ไม่ขึ้นอ่ะ
ชิว
เว้นแต่ว่าโอ
ชิว
โอ้
้
อืมอืม้
โอ
นี่ยังสั้นอยู่ยังสั้นอยู่
มันสู้ลมฮะว่าวตัวนี้
ยังสั้นอยู่ยังสั้นอยู่
สั้นอยู่
ถ้ายาวๆจะไม่เป็นไรจะปล่อยยาวให้ดู
เอาแล้ว
อืม
นะครับตาเล็กครับชิวๆไปเลยนะครับ
ปึ๊บ
โอ
ปึ๊บนี่
้
เห็นไหมเห็นไหม
นั่งไหม
นี
นี่
่
นี่นี่นี่
เอาละครับโอ้ โอ
เหมือนนอนช้มวิวอ่ะ
นี่โฉบลมด้วยนี่
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวพี่ใช้กล้อง
เออ
เล่นลมเล่นลมด้วย
นี่เสน่ห์ของว่าวจุฬาต้องเป็นแบบนี้นะครับมีสายๆเล็กหน่อย ถ้าจุฬาไม่ใส่เลยเขาไม่ใช่เรียกว่าจุฬานะครับเนาะ
อ่า
เรียกว่าจุแลนะครับ
กูเลย เดี๋ยวจะลองปล่อยยาวๆให้ดูไหมแล้ว
ครับปล่อยยาวๆให้ดูเลยครับ
ปะยาวปะยาวปะยาว
เขาเรียกว่า test นะครับ test test เครื่อง
โอเค เหมือนเฮ้ย
เห็นไหม นี่เห็นไหม
โอ้สุดยอดเลยครับตา
เห็นไหม
โอ้
เป็นหัวโป้ง
โอ้น่าจะมี
เห็นไหม
โค้งเลย
จะเอาเลยหัวยังได้เลย
โอ้นี่ตาปล่อยไกลเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับผมน่าจะมีเสาอย่างนี้เลยนะไว้ปล่อยปล่อยว่าวแล้วก็นอนชิวดู
เออจริงเนาะน่าจะทำไว้เนาะพี่โอมเนาะ
อืมปล่อย
เออเธอเนี่ยน่าจะทำ
เออ
เอาเอาไว้นอนตักเอาไว้นอนด
เนี่ย เอาไปเออูไปนอนดูตอนเช้าๆเย็นๆนี่จะเอาลงมาให้ดู
ดูว่าวลอย
ไอ้นี่นะครับ
นี่เห็นไหม
สุดยอดนะครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับตากำลังเอาลงมาให้ดูนะครับไปดูว่าวนู้นครับไม่ต้องดูกูครับไป
โอ้ โห
ครับ
ผมว่าอะไร
โอ้โหโชว์บ้างเอาพี่อมหน่วยหน่วยเก็บ เก็บกู้เอาเอาเอาไปไปไปเร็วเออ ไปไปไปให้พี่อมไปนะครับผมโอ้
เอามาให้
สุดยอดมากเลยครับตา
ถือว่า
มาแล้วก็
สุดยอดเลยครับว่าวตัวนี้ครับตา
หัวทุกตัวเลย
ตัวนี้ใช้เวลาทำนานไหมครับเนี่ย
โอ้โหพี่หมูพี่หมาก็ครึ่งวันนะแต่ก็
เหรอครับ
ไอ้เหลา
โอ้จริงนะครับเนาะ
ก่อน ก่อนจะแปะเสร็จก่อนจะลงเสร็จ
จริงครับ โอ้จริงครับตา
ครึ่งวัน
โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวอ่า
เอา ให้ดู
ว่าวตัวนี้ผมรับนะครับตาตาขายให้ผมสองร้อยนะครับเนาะ
อ่า
ครับสองร้อยอ่าเก็บไว้ก่อน
อ่า เก็บไว้ก่อนห้อยไว้ตรงนี้นี่นี่
อ่า ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราได้ซื้อว่าวตาเล็กนะครับแต่ยังไม่ได้ให้ตังค์นะครับผมอ่าเดี๋ยวค่อยให้ตังค์ทีหลังเนาะตาเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะเอาว่าวตัวนี้เก็บไปก่อนเดี๋ยวมีจุฬาอีกตัวหนึ่งผมเห็นตา
ที่ อ่า อ่าอ่า เออ
ตัวเนี้ย
ลอยลอยทางนั้นแหละ
ตัวเนี้ยครับตา
เออ
เอาเอาตัวนี้ลองดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะลองตัวนี้ให้ท่านผู้ชมดูอีกสักตัวแล้วก่อนที่เราจะได้เอาตัวนี้ไปปล่อยฉลองกันนะครับผมอันนี้ให้ตาเล็กลองก่อนนะเพื่อจะได้ซื้อติดไปด้วยตัวเนี้ย
อ่า
ครับ
มา
ง่ายเลยเนาะตาเนาะ
ยืนคอยได้เลย อารมณ์ดีๆอย่างเงี้ยนะเป๊ะ
เออเดี๋ยวเอาแล้วครับ
ชิล
อืม
วัดชิลแล้ว
นี้ ไปแล้วครับว่าวตัวเล็กบ๊ายบายไปอย่างเร็วมากเลยครับ
อืม
ดูครับแต่ละคนก็ชิลมากเลยนะครับ
อืมอืม
พี่บอสก็
มามา
<laughs> นอนถ่ายเลยตาเล็กก็นอนเล่นนะครับเนี่ยครับ
เออ นอนเล่นนะ
นี่แหละครับเขาเรียกว่าเล่นว่าวนะครับไม่ใช่เล่นเล่นไม่ใช่เล่นง่าวนะครับเนาะที่ไปกัดตากแดดเนาะตาเนาะ
เล่นว่าว อืมอืม ใช่ มีประเภทข้ามหัวทั้งนั้นนะเขาก็ขึ้นนะ
ครับ
ผมว่าตอนนี้ขึ้นได้สูงอีกนะครับเนี่ย ไอ้สุด ถ้าเราขึ้นสูงนี่ผมว่าสนุกเลย
ยาวขึ้นสูงเหรอ
ใช่ครับอยากอยากเห็นแบบตอนขึ้นสูงสูง
ครับเอาขึ้นสูงเลยครับตา
นี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมนี่ปล่อยก็ง่ายมือนอนปล่อยซะด้วย
เฮ้ยนอนปล่อยซะด้วย
แล้วขึ้นเป็นไง
เอาเอาสูงเท่ากับเหมือนเหมือนเรา ปล่อยธงขึ้นเสา
นี่สูงดูเท่ากับเหมือนที่เราปล่อยผมขึ้นเสา
เก่งไหม
ปล่อยธงชาติ
โอ้ นี่สวยสูงมากเลย
โอ้ต้องบอกแล้ว
น่าจะมีว่าวลายธงชาตินะปล่อยตอนเช้า
โอ้ตาทำมาเยอะแล้วนะ จนตาตาจะทำธงชาตินู่นแล้วรัสเซียนู่นแล้ว
อืม โอ้ธงชาติรัสเซียปล่อยปล่อยปล่อยที่ประเทศรัสเซียเลย
เออ อ่า
<laughs> ถ้าเป็นว่าถ้าเป็นว่าวลายธงชาติไทยก็ปล่อยที่ประเทศไทยนี่แหละ
อ่า
ทีนี้คุยได้เต็มตัวเลยนะ
จริงนะครับนะ
เพราะว่าโอ้ทำตัวไหนตัวนั้นเลยขึ้นเป๊ะเป๊ะ ไม่เคยผิดหวัง
แน่นอนเลยตานี่แหละครับเขาเรียกว่ามืออาชีพจริงๆ
เพิ่งสำเร็จปีนี้ หกสิบเจ็ดปีแล้วปีนี้ต้องสำเร็จปีนี้
ครับ สุดๆเลยนะปีนี้นะตาเนาะยอด
เออปีนี้สุด
ยอดสั่งซื้ออีกเนาะครับเนาะ
อ่า
โอ้ดูครับตาชิวมากเลยนะครับโอ้โห
โอ้สูงมากเลยเหมือน โอ้ยนกนกมันจะบินบินมาเฉียว
โอ้ดีมากเลยเอาตัวนี้อีกตัวครับตาจับตัวนี้ครับตัวนี้อีกตัวเนาะพี่โอมเนาะ
ไหน
ครับอ่า
เต็ม
เออไปปล่อยที่ไหนก็ไม่อายใครนี่หมกกระป๋องเล่นนี่
ตอนนี้ โอ้ดูครับ
นะ ท้องฟ้าก็สวยด้วยจะไปไหนก็เป๊ะเลย
จริงนะครับเนาะตาเนาะโอ้
นี
เล่นใน่ลมได้ด้วยนะครับเนาะ ตอนนี้ครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะ
เตะเตะมั่งแล้ว เดี๋ยวมันก็เอาหัวถลาลงมั่งแล้วต้องการความไว
ทำการเอาว่าวไปปล่อยที่กลางทุ่งนาของเรานะครับผมเพื่อฉลอง สองหมื่น ซับนะครับผมอ่า
นั่น มา
ตอนนี้เดี๋ยวเราซื้อว่าวอะไรคุณตาเล็กเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปปล่อยกลางทุ่งนากันนะครับ
เดี๋ยว
โอเคครับ เฮ้อมาครับท่านผู้ชมตอนนี้ยอด sub ของเราเลย สามหมื่น sub ไปแล้วแต่ตอนนี้เราจะมาฉลอง สองหมื่น sub กันก่อนโดยการปล่อยว่าวนะครับจุฬานะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการปล่อยนะครับเอาไป เอาละครับโอ้โห โอ้ยปล่อยง่ายมากเลยครับว่าวตาเล็กนะครับ ฉลองสองหมื่น sub ไปไปเอาว่าวตัวเล็กพี่โอปล่อยขึ้นเลยอ่าครับตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะครับสบายสบายนะครับเล่นในร่มนะครับโอ้
สองหมื่นซับ ไปไป เดี๋ยวให้ตัวตัวเล็ก
อ่าครับ ขอให้ปีนี้นะครับถึง ห้าหมื่น sub ด้วยนะครับแล้วเราจะมาจัดคอนเทนต์ว่าวที่แบบ ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับผมอันนี้ขนาดแบบน้ำจิ้มนะอ่ายังยิ่งใหญ่นะครับผมโอ้โห ดูครับ
ไอ้เล็กไอ้ตัวเล็กยังไม่ขึ้น
เอาละครับ เอาตัวเล็กครับดูตัวเล็กบ้าง
ตัวเล็กต้องวิ่งนะครับ หาลมฮะ
ตัวเล็กยังวิ่งนะครับ
อันนี้กำลังไหลนะครับ
ไหลเลยครับเนี่ยสบายครับขนาดดูดิ เอามือ อันนี้โกโปรเอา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 พี่โอมเอาเอาว่าจะรอดไหมล่ะมานี่มามาจับนี่เอา เดี๋ยวปล่อยให้โอ้ย โอ้ยไม่รอดแล้ว <laughs> มามาเล่นลำนี้
เออ
เออถือไว้ก่อน ลมหายไปแป๊บนึง
ลมมันหายตอนแรกมันมา
ลมหายนะครับผม เล่นว่าวหน้าร้อนนะครับก็เป็นอย่างนี้ครับ <laughs> เอาละวะเอาละวะ ลมลมมาแล้ววะ เอาละครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ลมมาแล้วป้าพี่โอมอยู่นิ่งๆปล่อยเลยค่อยๆปล่อย เอาละครับโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขึ้นแล้ววู้ ไปแล้วครับขึ้นแล้วครับวู้ จะลอง สองหมื่น
สองหมื่น
ซับตะไคร้นะครับโอ้พี่โอมยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ปล่อยได้ไหมเนี่ยไหมเนี่ย
อ่ะปล่อยดิ
อ่ามาเล่นตัวนี้อ่ะโอ้ตายแล้วเชือกหวันแล้ว
เอ้า เราปล่อยสูงๆหน่อย
อ้าว โอ้ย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 ไปแล้วครับไอ้จิ๋วไปแล้วครับโอ้ยโอ้ยไอ้จิ๋วไปแล้วครับโอ้ยไอ้จิ๋วไปแล้วโอ้ย
ยักษ์กำลังอยู่ข้างบน
ไอ้จิ๋วไปแล้วครับยักษ์กำลังอยู่ข้างบนนะครับแต่ไอ้จิ๋วกำลังตามไปนะครับเอาละครับ โอ้โหขึ้นดีมากเลยครับท่านผู้ชม ดูครับ ปล่อย ได้สบายเลย นู่น โอ้ไปนู่นแล้วครับ
ขอไกลๆ
เออไกลๆนู่นมาดูพี่โอม
ขอไกลๆขอไกลๆหน่อย
ขอไกลๆเลย
ไกลกว่านี้เอาเอาที่นี่หมดเลย
เอาละครับเอาละจะชนกันหรือเปล่า เอาละครับเดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันติดลมไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาโดรนถ่ายนะ เออพี่โอมมาโทรศัพท์ให้ผมหน่อยดิ นั่นน่ะ อยู่ตะกร้าเปล่าอยู่ที่ไอ้บอส
บอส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 
เออเดี๋ยว โอเค เอ้ยถ่ายตีพี่โอมเลยนะถ่ายตีเฮ้ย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 ไม่ได้ประคองไอ้ไอ้บอสวิ่งวิ่งไอ้บอสวิ่ง
บอสโทรศัพท์
ไอ้เหี้ยวิ่งบะตัน ลมแหง
พี่ใหญ่กำลังขึ้นสูงแล้ว
เออน้องเล็กเผลอแป๊บเดียวเนาะพี่โอมเนาะ
น้องเล็กง่วงแล้วฮะตอนนี้
มันลงแบบลงหวบเลย
ว่าวกำลังขึ้นนะฮะผมตอนนี้เห็นสัญลักษณ์ชัดเจนแล้วฮะนี่สัญลักษณ์เชือกตรงกลางมันหมดมันหวั่นกัน
มันหมด
ที่เราคิดนะฮะ
โอ้ลงมาแล้วว่ะเอาไอ้จิ๋วเร็วๆ
มาแล้ว
จิ๋ว
ไอ้จิ๋วตื่น
จิ๋วลูกพ่อ
จิ๋ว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 ตุกตื่นปลุกไอ้
จิ๋ว ไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วหัวฟัก
ไอ้จิ๋วหัวทิ่มอะ
รับเธอหัวทิ่มบ่อนะครับอันนี้ทิ่มนานะครับไม่ใช่ทิ่มบ่อ
ตอนนี้เอาไปผูกกับมอไซค์ฮะ
อ่าครับ เอาแล้วนะครับ เอาละครับไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วเวลานี้แหละเวลาเกิดของเองลูก ไอ้จิ๋ว เอาเอายังไอ้จิ๋ว
ไอ้จิ๋วไม่เกิดไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ย
เออไอ้จิ๋วเอาไปจิ๋ว จิ๋ว ไปลูกไป
จิ๋วง่วงนอน จิ๋วบอกจิ๋วง่วงนอน นะ
มันคล้ายๆว่าเชือกนี่มันขาดปีกมันก็เลยโต้ขึ้น ตรงนี้ไงท่านผู้ชม เนี่ยที่เราตอนเรามาเนาะพี่บอลเนาะเราน่ายังไม่ได้ดูเนาะ
เชือกใช่เชือกมันขาดเนี่ย
เชือกตรงนี้ขาดเราน่ายังมัดได้อ๋อมันไม่ได้ขาด
ลองเอามามัดดิ มันหลุดเฉย
มันหลุด เอาละครับตอนนี้ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วจะขึ้นไหมครับลม ลมหายไปไหนหมดครับลมลม ลมครับลมครับเอาไอ้จิ๋วขึ้นหน่อยครับ เอาละครับ
สงสัยไอ้ไอ้สงสัยพี่ยักษ์ชอบ อ้าว
เอาละครับ
น้องเล็กเร็วหน่อยน้องเล็กเร็วหน่อย จะไปหาพี่เอา ไม่งั้นพี่เล็กไม่ไม่งั้นพี่พี่ยักษ์ขึ้นก่อนนะ
อ้าวพี่ยักษ์ขึ้นแล้วนะ พี่ยักษ์พี่ยักษ์ เอาละครับขึ้นพร้อมกันสองตัวละ
พี่พี่พี่ใหญ่ขึ้นสูงกว่า
อ่าพี่ใหญ่ขึ้นสูงกว่านะครับ
ให้น้องเล็กน้องเล็กตามมาหน่อย
นี่
น้องเล็กตามมาหน่อยแล้วตอนนี้พี่ พี่กำลังสนุกแล้ว <laughs> อย่าให้ให้ให้น้องเล็กมาสนุกกัน เอา
เฮ้อครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ผมก็ได้ถือว่าปล่อยว่าวได้สำเร็จเป็นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ สองหมื่น sub เราก็ทำยอดทะลุแล้วใช่ไหมพี่โอม
ใช่ฮะใช่ใช่
ต่อไปก็เหลือ สามหมื่น sub กับ ห้าหมื่น
ห้าหมื่น sub
เฮ้ย สี่หมื่นก่อนดีไปทีละหมื่นไปทีละหมื่นนะ
สี่หมื่น อ่าไปทีละหมื่นก่อน
ใช่ไหมอ่า
เหลือสี่หมื่นกับห้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยว
เกี่ยวเกี่ยว
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องภูมิแมงโง๊กให้ถึง ห้าหมื่น sub นะครับเพื่อเราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปเนาะ แล้วเราจะได้มีเงินซื้อรถ
ยวน
ใช่ครับเป้าหมายต่อไปของผมก็คือซื้อรถยนต์นะครั้งหน้าผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็กดติดตามไว้นะครับผมอ่ะพี่โอม ฝากบอกอะไรคำคมเด็ดๆหน่อยไหม
คำคมนะฮะความรักก็เหมือนว่าว ถ้าปล่อยไปเขาก็ไม่รักละครับผมเฮ้ย คมอะไร
ในอ่านภาคสองครับ